พิมพิมประภาโพสต์แบบนี้หลังแม่นางเอกท้าลูกโชว์ statement ช่วยใช้หนี้จนไม่มีเงินติดบัญชี หลังจากที่คุณแม่ของนางเอกสาวพิมพิมประภาตั้งประภาพรได้ออกมาโพสต์ข้อความยาวเหยียดถึงพฤติกรรมของลูกสาว ตั้งแต่เรื่องที่ท้าให้ลูกโชว์ statement ที่เคยออกมาให้สัมภาษณ์ว่าช่วยปลดหนี้ที่บ้านจนเหลือเงินติดบัญชีไม่กี่บาท หนี้อะไร ตอนไหน ขอดูหน่อย ถ้ากตัญญูขนาดนั้นต้องชื่นชม ทั้งยังบ่นน้อยใจลูกที่พูดจาดูถูก แม้แต่งานแต่งก็ยังกลัวว่าจะไปทำให้บรรยากาศในงานเสีย จากนั้นก็ได้ลบโพสต์นั้นออกไป ซึ่งเรื่องนี้ค่ะก็ทำให้หลายคนนั้นสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น และคนที่แม่ของนางเอกหมายถึงใช่พิมหรือเปล่า เพราะว่าก่อนหน้านี้นางเอกสาวเคยให้สัมภาษณ์ว่า ตนเองทำงานช่วยใช้หนี้ให้กับที่บ้านจนไม่มีเงินติดบัญชี และล่าสุดค่ะนางเอกสาวก็ได้มีการเคลื่อนไหวในอินสตาแกรมส่วนตัว โดยได้โพสต์ภาพนก 3 ตัว บินอยู่บนท้องฟ้า พร้อมกับเขียนแคปชั่นว่า Time heals ที่แปลความหมายว่าเวลาเยียวยา ซึ่งก็ได้มีหลายๆคนค่ะเข้าไปคอมเมนต์ให้กำลังใจเป็นจำนวนมากค่ะ